มาพี่น้องครั้งแรก เจ้าของร้านเขาก็โทรตามเราแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปเลยครับผม เราไปตามทางนะประมาณกิโลหนึ่ง เพราะว่าจะผ่านแมคโคร นี่เรากำลังจะผ่านแมคโครไปแล้ว พอผ่านแมคโครไปปุ๊บเขาก็ว่าวิ่งไปนู่นนั่นแหละ จนไปชนวงเวียนแหละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าความเร็วเรามันช้า แต่เราพากไว บึ้ง นี่แหละ เรามาเจอวงเวียนปุ๊บเราก็ออกซ้ายครับ มาบ ออกซ้ายปุ๊บเราก็ไปเจอไฟแดงข้างหน้า ไฟแดงแรกเรานี่แหละปุ๊บ นี่ นี่ไฟแดงแรกปุ๊บเราก็รอไฟแดงไฟเขียวเราก็ไป มาบเราก็ออกซ้าย ออกซ้ายปุ๊บเราก็ตรงผ่านตลาดไปเลยครับ ทาง โอ้ ใหญ่อยู่กว้างอยู่ครับ ไปแล้วก็ผ่านไฟแดง มันจะมีไฟแดงข้างหน้า ว่ามันจะไวหน่อย โอ้ ในไฟแดงวะ เลยยังวะ เลย นี่ เลยไฟแดงนี่ปุ๊บเราก็สังเกตเลยนี่ เตรียมชะลอ นี่ร้านเขาอยู่ขวามือ แต่โกดังเขาอยู่ซ้ายนี่ ตรงตึกนี่ สีเทาๆเนี่ย นี่ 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 โกดังเขาอยู่นี่ มันคนงานเขาอยู่ขวามือผมนี่ ปุ๊บเราก็มาถึงแล้วปุ๊บเราก็ถอย ถอยชิดเลย เป็นภารกิจเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ